สวัสดีค่ะ วันนี้เทียน Channel จะพาเพื่อนๆไปชมความสวยงามของวัดห้วยปลากั้ง ที่พิเศษกว่านั้นก็คือจะพาเพื่อนๆไปชมแสงสีวัดห้วยปลากั้งตอนกลางคืน ซึ่งเพื่อนต่างจังหวัดบางท่านอาจจะไม่ค่อยได้เที่ยวชมตอนกลางคืนเท่าไหร่ หรือเพื่อนในจังหวัดเชียงรายเองก็ตาม ที่ยังไม่เคยเที่ยวชมตอนกลางคืน วันนี้เทียน Channel จะพาเพื่อนๆไปชมพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับการเดินทางนะคะ ขึ้นเหนือพหลโยธินทางหลวงหมายเลข1เข้าสู่ถนนเลี่ยงเมืองฝั่งตะวันตกนะคะ ยูเทิร์นเล็กน้อยเข้าไปสู่หมู่บ้านห้วยปลากั้ง เมื่อเข้าไปถึงก็จะเห็นหน้าวัดเป็นป้อมปราการสีส้ม จุดเด่นก็คือจะมีเจ้าแม่กวนอิมที่เห็นแต่ไกลเลยค่ะ ทางขึ้นก็จะเป็นเนินเล็กน้อยนะคะ อาจต้องใช้ความระมัดระวังนิดหน่อยนะคะ พอขึ้นไปถึงก็จะเห็นเจ้าแม่กวนอิม พระอุโบสถ พระธรรมเจดีย์9ชั้นเด่นสง่าเลยนะคะ ซึ่งวัดห้วยปลากั้งจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมตั้งแต่ 7 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกาค่ะ วัดห้วยปลากั้งสร้างขึ้นเมื่อปี 2544 โดยคณะศรัทธา ต่อมามีพระอาจารย์พบโชค ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสในปัจจุบันนะคะ ก็ได้ร่วมกับศรัทธาก่อตั้งศาสนาวัตถุ ในระยะเริ่มต้นก็มีการสร้างแค่กุฏิสงฆ์เจดีย์เป็นต้นค่ะ ปัจจุบันก็มีศรัทธาทั้งในและต่างประเทศมาร่วมสร้างและบูรณะ จนวัดห้วยปลากั้งเป็นที่รู้จักกันในปัจจุบันนะคะ แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว แหล่งปฏิบัติธรรม วัดห้วยปลากั้งยังช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาส ตลอดจน ทางวัดได้ทำอาหารแจกจ่ายแก่หน่วยงานองค์กรต่างๆ หรือแม้แต่นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวค่ะ ก็แจกจ่ายอาหารให้รับประทานฟรีนะคะ ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็ยังมีการ สร้างโรงพยาบาลเพื่อช่วยเหลือดูแลประชาชนอีกค่ะ ซึ่งกำลังอยู่ในช่วงก่อสร้างนะคะ ทั้งหมดนี้อยู่ในความดูแลของท่านพระอาจารย์พบโชค โดยการอุปถัมภ์ของคณะศรัทธานั่นเองค่ะ เมื่อเราขึ้นมาบนชั้นหนึ่งของพระธรรมเจดีย์9ชั้นนะคะ เราก็จะมองเห็นวิวเจ้าแม่กวนอิมที่กำลังบูรณะอยู่นะคะ แล้วก็พระวิหารตลอดจนทิวทัศน์ของหมู่บ้านห้วยปลากั้ง ก็ดูสวยงามดีค่ะ พระเจดีย์มหาภพโชค9ชั้น แต่ละชั้นจะมีพระพุทธรูปประจำชั้นประดิษฐานอยู่นะคะ อย่างเช่นชั้นที่1ก็จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมปางประทานพร แกะสลักด้วยไม้จันหอมที่นำจากประเทศอินเดีย พม่า แล้วก็จีนนะคะ บริเวณวัด จะมีโรงอาหารที่ทางวัดทำแจกจ่ายนักท่องเที่ยวได้รับประทานฟรี อีกทั้งในวัดยังมีร้านอาหาร ตามสั่ง ราคากันเอง ราคาถูกเพื่อช่วยเหลือนักท่องเที่ยวนะคะ ราคา 20 บาทเอง ให้นักท่องเที่ยวได้ใช้บริการกันค่ะ พระอุโบสถสีขาว มีบันไดนาคลวดลายปูนปั้นนะคะ สวยงาม ภายในอุโบสถก็จะมีพระประธานสีขาว รอบๆผนังก็จะมีลวดลายปูนปั้นสีขาวเหมือนกัน ในตอนกลางคืนก็จะมีการเปิดไฟทำให้เห็นผนังและบรรยากาศรอบๆพระอุโบสถเป็นสีเหลืองนวลเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ เมื่อเราอยู่ในพระวิหารมองขึ้นไปก็จะเห็นเจ้าแม่กวนอิมและพระเจดีย์อีกมุมหนึ่งนะคะ การที่ location ของศาสนวัตถุทั้ง3ตั้งอยู่บนเนินทำให้มองเห็นเด่นชัดสวยเลยค่ะ รูปปั้นองค์พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมมีความสูงถึง 79 เมตรเลยนะคะ จะมีรูปปั้นมังกรสีขาวสองฝั่งทางขึ้นนะคะ พอตอนกลางคืนสีขาวจะสะท้อนแสงไฟโดดเด่นสง่ามากค่ะ ในช่วงนี้ทางวัดกำลังบูรณะ แต่เรามีภาพตอนกลางคืนก่อนการบูรณะมาให้เพื่อนได้ชมกันค่ะ ในการบริการของวัดสำหรับคนชราหรือผู้พิการก็จะมีรถเข็นหรือวีลแชร์ให้บริการค่ะ ส่วนผู้ที่ไม่อยากเดินก็จะมีรถบริการของวัดพาขึ้นชมเจ้าแม่กวนอิมเพื่อดูทิวทัศน์ต่างๆฟรีค่ะ ชมทิวทัศน์แบบสวยๆและสบายๆได้เลยค่ะ นี่ก็เป็นสีสันความสวยงามของวัดห้วยปลากั้งตอนกลางคืนนะคะ นี่เป็นพระ ธรรมเจดีย์9ชั้นนะคะ ก็จะมีสีทองเป็นชั้นๆ ทำให้ตื่นตาตื่นใจนักท่องเที่ยวที่ได้ชมในตอนกลางคืนมากเลยค่ะ ส่วนพระอุโบสถ ที่เราเห็นกลางวันเป็นสีขาวนะคะ ตอนกลางคืนก็จะตกแต่งไฟแสงสี มองดูไม่ว่าจะเป็นมุมไหน ดุจสวรรค์ทิพย์วิมาน โดดเด่นไม่แพ้กันเลยค่ะ หากเที่ยวชมตอนกลางคืน ไม่ใช่ฤดูท่องเที่ยว เราสามารถบันทึกภาพสวยๆได้เต็มที่เลยค่ะ เพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่า สีสันตอนกลางคืนไม่ว่าจะเป็นมุมไหนก็จะสวยงามทุกมุมเลยค่ะ เพื่อนๆต้องหาโอกาสมาสัมผัสชมความสวยงามทั้งกลางวันและกลางคืนของวัดห้วยปลากั้งด้วยตัวเองแล้วค่ะ ติดตามแนะนำรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวในคลิปอื่นๆของเทียน Channel ได้ค่ะ และเพื่อไม่พลาดการรับชมกดติดตามเทียน Channel ค่ะ และรับชมรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวได้ในคลิปอื่นๆของเรานะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ